สวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านคลิปนี้ เรามาดูช่างทำอะไรอยู่ ช่างกำลังดูอะไหล่สายพานราวลิ้นนะครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของสายพานราวลิ้นนะครับ กำลังเทียบอะไรอยู่นะ เราจะคุยอะไรกันบ้างนะต้องจดนิดนึงเดี๋ยวจะ ไม่ละเอียดนะครับก็เป็นเรื่องของ อะไรล่ะ หน้าที่ของสายพานราวลิ้นเนาะ ข้อ2ในเครื่องยนต์มีระบบอะไรบ้างเรื่องของราวลิ้นนะครับ วิธีดูว่าเป็นสายพานหรือเป็นเฟืองหรือเป็นโซ่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไล่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับการทำหัวข้อแบบนี้ พอดีผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะเนาะก็เลยอยากจะทำให้คลิป มีประโยชน์ที่สุดนะฮะจะได้ไม่ลืมพูดนะครับ ตัวอย่างของคันนี้นะครับก็เป็นของ Volkswagen Caravelle นะครับ T6 นะครับ เครื่อง 2,000 cc นะครับ TDI นะครับ Twin Turbo ตัวนี้ นะครับหรือรหัสที่เราเรียกกันว่า T6 นะครับ ดูแลโดยช่างวุฒินะครับสายพานราวลิ้นคันนี้ นะครับ คันนี้ก็มาเปลี่ยน cooler ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสายพานราวลิ้นด้วยเราก็เลยทำคลิปแยกออกมา โอเคเดี๋ยวเรามาดู หัวข้อแรกกันเลยหน้าที่ของสายพานราวลิ้นหรือบางคนเรียกว่าสายพาน timing นะครับ สายพานราวลิ้นก็เป็นตัวส่งกำลังเนาะสายพานเป็นตัวส่งกำลังระหว่าง เพลาข้อเหวี่ยงมาหาเพลาราวลิ้น นะครับให้จังหวะมันสัมพันธ์กัน นะ ที่เราเข้าใจกันง่ายๆนะก็คือลูกสูบขึ้นมาตอนไหน วาล์วต้องเปิดตอนไหนอากาศดูดเข้าไปตอนไหนคือให้จังหวะมันสัมพันธ์กันแล้วกันเนาะภาษาบ้านๆนะครับที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูกันนะเดี๋ยวช่างวุ้นเดี๋ยวขอดูเวลาเปลี่ยนนะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเปลี่ยนเองนะครับในรถยนต์รุ่นต่างๆนะมีหลักการคร่าวๆก็คืออะไรต้องดู mark เนาะช่างวุ้นรุ่นนี้มี mark เนี่ยจะมี mark ที่เพลาข้อเหวี่ยงเดี๋ยวช่างวุ้นชี้ที่เพลาข้อเหวี่ยงนิดนึง
ครับจะมีเป็นน็อตล็อกนะครับ
นะ ช่างวุ้นบอกว่ามีน็อตล็อกอยู่ที่เพลาราวลิ้นตัวนี้นะครับ คือเราต้องหา mark ให้เจอใช่ไหมโดยสรุปเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกัน หมุนเดินหน้าตามการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะจนเจอ mark นะครับ mark ที่อยากจะให้ดูเนี่ยก็เป็น mark ข้อเหวี่ยง ถ้าเจอ mark ข้อเหวี่ยงตรงเนี่ยนะครับก็ ราวลิ้นก็จะตรง นะครับ บางเคสนะครับก็คือหมุนเลยไปเนี่ยเลยไปเนี่ยบางท่านเนี่ยหมุนกลับมานะครับ หมุนกลับมาเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ให้หมุนให้เลยกลับมาเยอะๆแล้วหมุนเดินหน้าไปใหม่จะทำให้สายพานมันตึงนะครับทำให้ mark เนี่ยไม่ผิดพลาด นะฮะประมาณนี้ใช่ไหมช่างวุ้นก็คืออย่างอันเนี้ย นะครับก็จะมี mark แล้วกันระหว่างตัวเฟืองกับตัว body นะครับ ข้างล่างเนี่ยจะลำบากนิดนึงข้างล่างถ้าเอาไฟส่องดูเนี่ยก็จะเห็นว่าที่เฟืองกับตัว body ใช่ไหมฝาหน้าเนี่ย ก็จะมีขีดมีตำแหน่งมีตัวหนังสือเนาะ
อันนี้ก็จะมีน็อตล็อกเหมือนกัน
แล้วก็อย่างตัวนี้เห็นตัวนี้ชัดๆลองชี้อันนี้หน่อย
นี่มีน็อตล็อก
มีน็อตล็อกอยู่เลยนะครับให้ล็อกอยู่ตามตำแหน่งนี้เลยเวลาเราเปลี่ยนสายพานไปเนี่ยมันก็จะได้ ไม่คลาดเคลื่อนตำแหน่งวาล์วเปิดตำแหน่งลูกสูบขึ้นอะไรพวกนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเดิมนะครับ ผิดพลาดแม้แต่เฟืองเดียวก็ไม่ได้นะครับเครื่องยนต์จะมีอาการ เดินไม่นิ่งไม่มีกำลัง ถ้าผิดถึง2ฟันเฟืองเนี่ยก็อาจจะไม่ติดได้นะครับต้องเสียเวลาถอดใหม่นะครับ หลังจากประกอบแล้วเนี่ยมีเทคนิคง่ายๆนะครับให้หมุนทวนนะครับ อย่างน้อย2รอบเนี่ยมั่นใจเลยนะครับดูว่า mark ตรงตำแหน่งเดิมหรือไม่นะครับ สายพานก็ตั้งให้ตึงพอดีเนาะ มันจะมีบางรุ่นจะมีตัวตั้งอัตโนมัติบางรุ่นจะมี mark ให้ดูว่าตึงแค่ไหนนะครับ บางท่านอาจจะใช้ประสบการณ์ก็เอาแล้วแต่ถนัดละกันนะครับ ถ้าตึงเกินไปก็ดังได้เหมือนกันนะครับถ้าหย่อนเกินไปก็ดังเหมือนกันคือตั้งให้ดีตั้งให้มาตรฐานนะครับ โอเคเนาะสรุปว่าสายพานราวลิ้นก็ทำหน้าที่ส่งถ่ายกำลัง ให้จังหวะการทำงานเนี่ยนะชื่อบอกอยู่แล้ว timing belt นะครับบางท่านเรียกแบบนั้น นะในเครื่องยนต์มีระบบอะไรบ้างนะครับในเครื่องยนต์เนี่ยจริงๆมีอยู่3ประเภทนะครับก็มีตั้งแต่ระบบสายพานแบบนี้นะครับ ไหนขอดูหน่อยสายพานเนาะ สายพานใหม่นะเป็นฟันเฟืองแบบนี้นะครับ นะเป็นฟันเฟืองแบบนี้ก็จะได้ฉุดถ้าไม่เป็นฟันมันไม่สามารถจะฉุดไปได้เพราะมันกินกำลังนะครับไม่เหมือนสายพานหน้าเครื่องที่ไม่เป็นฟันเฟืองแบบนี้ นะก็เป็นระบบสายพานนะฮะแล้วก็ระบบโซ่แล้วก็เป็นระบบเฟืองนะครับ ในปัจจุบันก็นิยมอยู่2ระบบ นะฮะระบบโซ่ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่ต้องมีการเปลี่ยนแบบนี้ นะ หัวข้อต่อไป สรุปว่ามี3ระบบนะครับ ครับต่อไปก็มาดูหัวข้อต่อไปเรื่องของการดูนะครับว่าเป็นสายพานเป็นโซ่หรือเป็นเฟืองนะครับก็ดูง่ายๆนะถ้าเป็นสายพานเนี่ยก็จะฝาครอบด้านหน้าเครื่องเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับแต่ถ้าเป็นโซ่หรือเป็นเฟืองเนี่ยก็จะเป็นโลหะ นะเพราะว่าต้องการป้องกันน้ำมันเนี่ยไหลออกมาเพราะว่าโซ่กับเฟืองเนี่ยใช้น้ำมันเครื่องเป็นตัวหล่อลื่นนะครับ ก็ซึ่งถ้าเป็นโซ่หรือเป็นเฟืองก็ไม่ต้องมีการเปลี่ยนนะครับรถบางรุ่นก็มีการให้เปลี่ยนเหมือนกันนะตามคู่มือ แต่ทางเราก็แนะนำว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนนะลดค่าใช้จ่ายเรารอให้มันดังให้มันยืดจะมีเสียงดังเคกนะครับถ้าเป็นโซ่เนี่ยเป็นเฟืองนี่ติดเครื่องไว้ก็จะเสียงดัง นะดังผิดปกติโซ่ เฟืองก็อาจจะสึกนะครับ นะก็โอเค ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของ คำถามที่ถามมาเรื่อยๆนะครับว่าใส่บางรุ่นเนี่ย มีไฟโชว์หน้าปัดนะอย่างวีโก้หรือโตโยต้านะรถปิกอัพเนี่ยรถตู้เนี่ยจะมีไฟโชว์หน้าปัด ก็ถามว่าต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะครับก็คือไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะครับ แต่ก็หาเวลาเปลี่ยนเพราะว่าแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนก็คงไม่กี่วันไม่กี่กิโลนะครับเพราะผู้ผลิตเนี่ยได้เผื่อมาแล้ว ในเคสที่เป็นอะไรนะ สายพานมาตรฐานนะ เดี๋ยวดูช่างวุ้นกำลังจะประกอบเข้าไปนะครับ สายพานมาตรฐานก็สามารถจะเกินได้อยู่แล้วนะครับก็ตรวจสอบด้วยสายพานมีหลายเกรดนะหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ นะ แล้วก็โซ่หรือเฟืองต้องเปลี่ยนหรือไม่คำตอบก็คือว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะถ้าเป็นความเห็นของช่างเนี่ย รอให้ยืดนะครับ มีเสียงดังนะโซ่เนี่ยเวลาเราเร่งเครื่องอ่ะ จอดเดินเบาเนี่ยนะเร่งเครื่องเบิ้ลเครื่องขึ้นไปเนี่ยมันจะมีเสียงเคาะนะครับโซ่เขาจะยืดไปเคาะอยู่กับฝาครอบ แต่ถ้าเป็นรถแข่งรถที่ขับด้วยความเร็วสูงๆรถ ใช้งานความเร็วสูงๆจริงๆนะวิ่งต่างจังหวัดเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนได้นะ 200,000 300,000 โล ถ้าเป็นห่วง นะครับ กังวลตรงนั้นก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่ถ้ารถบ้านทั่วไปก็ไม่จำเป็นรอให้ดังก่อนนะครับ เมื่อกี้นี้เห็นช่างวุ้นเนี่ยทำอะไรนะครับคือช่างวุ้นเนี่ย ถ้าจะเอาชัวร์นะสำหรับรถบางรุ่นนะเห็นไหมเขาจะมีจุด เขาใช้ปากกา marker เนี่ยนับฟันเฟืองนะ ว่ามีกี่ฟันเพื่อให้ตรงกับของใหม่ บางทีฟันเฟืองเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูแต่จำนวนไม่เท่ากันฟันนี่ก็จะมีเป็นลักษณะโค้งกับเป็นลักษณะเหลี่ยมนะมีหลายแบบเหลี่ยมก็มีหลายเหลี่ยมโค้งก็มีหลายโค้ง ก็ดูให้เหมือนนะครับ จำนวนฟันเท่ากันลักษณะเฟืองเหมือนกัน นะความกว้าง นะครับเท่ากัน นะครับก็ตรวจสอบก่อนการพลาดเพราะว่าบางรุ่นเนี่ย ถอดยากนะถอดเยอะนะครับ ก็ตรวจสอบให้ดี ตอนนี้ช่างวุ้นก็ ดู mark ยากง่ายก็พอสมควรนะครับแต่ละรุ่นแตกต่างกันไป นะครับอย่างวีโก้เนี่ยเปลี่ยนกันประจำเนาะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง นะไม่เกินชั่วโมงครึ่งก็เสร็จ นะฮะบางคันก็หลายชั่วโมงทีเดียว เดี๋ยวเราดูช่างวุ้นใส่ไปพลางๆก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็ ก่อนถอดก็หา mark ให้เจอนะครับ นะ บางท่านเจอปัญหาลืมดู mark สำหรับคนที่ลืมดู mark เนี่ยก็ถ้าเป็นช่างเครื่องนะ เข้าใจคำว่า overlap นะครับ overlap ถ้าดู overlap เป็นก็สามารถจะไล่ mark ได้เหมือนกันนะครับ แต่อย่าเพิ่มงานนะครับก็คิดว่าดู mark ก่อนถอดดีกว่านะครับเพราะมาไล่ overlap ก็จะเสียเวลานะครับ โอเคคลิปนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับการเปลี่ยนสายพานไทมิ่งหรือสายพานราวลิ้นนะครับ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับกับ ผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับกดติดตาม อยากให้เราทำคลิปเรื่องอะไรนะครับลอง คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแจ้งมาได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีนะครับ